ปูกระเบื้องเสร็จต้องทดสอบก่อนการใช้งาน เมื่อรู้ปัญหาที่จะเจอ หากปูกระเบื้องผิดวิธี และเพื่อแก้ไขปัญหานี้หลังจากการปูกระเบื้อง คุณควรตรวจสอบว่ากระเบื้องพร้อมใช้งานหรือไม่ ซึ่งหากเจอปัญหาจุดไหนจะได้แก้ไขทันท่วงที ก่อนที่ปัญหาจะบานปลาย และไม่มีเสียงบประมาณ และเสียเวลาในการซ่อมแซมภายหลัง หนึ่ง สังเกตร่องยาแนว ร่องยาแนวสามารถตรวจสอบได้ด้วยตาว่าระยะห่างของร่องยาแนวเรียบร้อยเท่ากันหรือไม่ และปูนยาแนวนั้นควรเต็มร่องกระเบื้องเพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่ของพวกแมลง ในกรณีปูกระเบื้องห้องน้ำ แนะนำให้ใช้ยาแนวชนิดกันเชื้อราเท่านั้น เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นมากที่สุด สอง ตรวจสอบจากการฟังเสียง อีกหนึ่งวิธีที่ใช้ทดสอบก่อนเริ่มใช้งานคือ การฟังเสียง ใช้ไม้เคาะลงไปที่แผ่นกระเบื้องทีละแผ่น หากมีเสียงก้องและกวงๆ เสียงไม่แน่นทึบ สันนิษฐานได้เลยว่ากระเบื้องแผ่นนั้นปูไม่ถูกวิธี ปูไม่เต็มหน้ากระเบื้อง แก้ไขโดยการปูใหม่ และขั้นตอนสุดท้าย ทดสอบความเรียบและความลาดเอียง การทดสอบความเรียบของพื้นกระเบื้อง ให้ใช้มือลูบหรือใส่รองเท้าเดินไปตามแผ่นกระเบื้อง ถ้าปูได้เรียบราบรื่น ไม่มีจุดสะดุด หรืออีกวิธีตรวจสอบคือ วางเหรียญบนระหว่างรอยต่อของแผ่นกระเบื้อง ถ้าใช้นิ้วกดแล้วเหรียญกระดกแสดงได้ว่ากระเบื้องสองแผ่นนั้นปูไม่ได้ระดับเสมอกัน ส่วนความลาดเอียงของพื้นสามารถใช้ลูกแก้วหรือลูกบอลในการทดสอบ โดยนำลูกแก้วหลายๆลูกมาวางรวมกัน หากวางแล้วลูกแก้วกลิ้งไปทางใดทางหนึ่ง แสดงว่าพื้นนั้นมีความลาดเอียง และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ